นี่พามาปลูกองุ่นนะฮะซึ่ง เดี๋ยวนี้องุ่นก็กลับมาฮิตอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันปลูกในเมืองไทยได้แล้วร้อนเรายังไม่เคยเราก็หาพันธุ์ที่มันปลูกง่ายๆก่อนทนๆหน่อยแล้วออกลูกดกๆนะฮะก็ได้มาสองสายพันธุ์นะนี่คืออันนี้นะให้ดู อันนี้เขาจะเรียก เอ่อไวท์มะละกาไวท์มะละกาที่เป็นเขียวๆยาวๆที่เรากินกันปกตินะฮะอันนี้เป็นแบล็คโอปอลนะแต่เป็นกลมๆดำๆใหญ่ๆสองพันธุ์นี้ก็น่าจะ ทนนะฮะแล้วก็ราคาไม่แพงเอาทดลองก่อนว่าเราจะ ลุยได้ยาวๆไหมนะฮะอันนี้เขาติดติดตามาติดตานี่ติดตาถ้าเสียบยอดจะเป็นข้างบน อันนี้เป็นตอองุ่นป่าเออองุ่นป่าก็จะแบบ ระบบรากดีกว่าหากินเก่งแต่ว่า มันจะเปรี้ยวนะฮะเขาก็เลยเอาองุ่นพันธุ์ดีนะเสียบเข้าไปนะฮะนี่ก็ซื้อต้นพันธุ์มาแต่ถ้าใครเซียนๆแล้วก็ไปซื้อที่เป็นแบบ ตุ้มตอนของพันธุ์นั้นๆมาเลยก็ได้แต่ว่า มันก็เสี่ยงหน่อยสำหรับมือใหม่ก็เตรียมกระถางแล้วก็ดินนะฮะเอาดินลง นิดนึง นะ สักประมาณ ครึ่งหนึ่งก่อนครึ่งหนึ่งก็พอเพราะเดี๋ยวมันก็จะยุบหน่อย เสร็จแล้ววิธีการสมมุติคุณได้ต้นพันธุ์มาแล้วเนี่ยคุณอย่าไปแบบดึงออกมาเลย เพราะถึงระบบรากอะไรเขาทำมาดีก็จริงแต่ว่าเราพยายามให้มัน เอ่อเขาเรียกว่า บาดเจ็บน้อยที่สุดนะฮะพยายามให้แบบ ตุ้มเนี่ยมันอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดแต่ถ้าได้ตุ้มตอนแบบที่มันเป็นแบบ เอ่อ กาบมะพร้าวเนี่ยก็ มีสองวิธีบางคนก็ไปแช่น้ำให้มันละลายก่อน บางคนก็ค่อยๆแงะ โดยที่ไม่ให้รากมันขาดใช่ไหมครับก็จะมีสองวิธีแต่ว่า อันนั้นอาจจะยากหน่อย เพราะถ้าทำไม่ดีเนี่ยไอ้กาบมะพร้าวที่อยู่ในตุ้มเนี่ยมันจะทำให้รากเน่าทีหลัง อ่านี่ฮะบิดใบกามปูนี่รากมาแล้ว อ่าเราก็ไว้อย่างงี้นะฮะถ้าจะจ้าบจริงๆเนี่ยแนะนำ แนะนำอันนี้ฮะถ้าจะจ้าบเขาเรียกว่า ปุ๋ยขี้ไส้เดือนหรือใครจะเรียกมูลไส้เดือนอะไรก็ว่าไป นะฮะให้สุภาพ ว่ามันจะเป็นสุดยอดของ ปุ๋ยละ มีฤทธิ์เย็น แล้วก็เขาใช้ขี้วัวนมนะฮะซึ่ง ก็ผ่านการย่อยมารอบหนึ่งแล้ว เป็นอีกปุ๋ยชนิดหนึ่งที่ให้เยอะได้ไม่เป็นไร ต้นไม้จะไม่ค่อยแบบ มีความเสี่ยงแต่ถ้าเป็นเคมีหรือเป็นพวก ปุ๋ยคอกขี้วัวเลยเนี่ยมันจะแบบ มันจะร้อนแล้วให้เยอะเกินไปไม่ได้ นะฮะอ่าใจดีให้เยอะเลย ร้านนี้ให้เยอะ อ่าโตไวแน่นอนแล้วองุ่นก็เป็นพืชที่โตไวมากมันจะ สูงแตกยอดตลอดเวลาเร็วนะฮะก็เลยต้องมีวิธีการแบบ ตัดแต่งกิ่งเพื่อจะให้ออกลูกไม่งั้นจะออกแต่ใบนะฮะอ่าประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็ เอาดินถุงมาอีกรอบหนึ่งอ๋อมีอีกอันนึงอ่ะอันนี้ก็ไปอ่านมาเขาบอกว่าสมมุติคุณซื้อต้นไม้มาแล้วเนี่ยถ้ามันเป็น ถุงเอ่อกระถางมาแล้วโอเคแต่ถ้ามันเป็นถุงอย่างเงี้ยถุงเพาะมาเนี่ยอย่าเพิ่งรีบเอาลง กระถางเลยไม่ซื้อซื้อมาตื่นเต้นเอามาลงเลยเงี้ยมันจะแบบระบบรากมันจะไม่ดีให้มัน พักตัวก่อนสักห้าหกวัน แล้วค่อยเอามาแบบจะลงกระถางหรือลงดินก็ว่ากันไปอีกทีนึง นะฮะ อ่ะประมาณนี้ ไม่ต้องแน่นมาก ส่วนไอ้ที่ติดตาเนี่ยพลาสติกอ่ะบางคนก็บอกว่าเมื่อไหร่จะได้แบบเอาออกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็รอให้มันโตจนแบบ ปริหน่อยนึงก่อนแล้วค่อยกรีดมันออกก็ได้ ไม่ต้องรีบเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวถ้าน้ำเข้าแล้วมันจะไปกันใหญ่ พวกติดตาเสียบยอดเนี่ย นะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ รดน้ำชุ่มแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะฮะแรกๆอาจจะไม่ต้องโดนแดดเต็มวันก็ได้แต่ว่า เดี๋ยวพอมันตั้งตัวได้เราก็เต็มที่ เรียบร้อยฮะทีนี้ก็ รอโตอีกหน่อยสัก สักคืบสัก ไม่ถึงเมตรหรอกห้าสิบเซนอะไรเงี้ย เราก็ ไปลงเลยที่แปลงนะฮะอ่ะไปดูแปลงค้างองุ่นบางคนก็ใช้ ตรงกันศาสตร์ก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่มันมีแบบ ให้เขาเลื้อยอ่ะเพราะมันจะเป็นไม้เลื้อยใช่ไหมฮะเป็นไม้เถาไม้เลื้อย ประมาณนี้ใช่ไหมเราก็จะให้มันแบบอันนี้เสาวรสเสาวรสก็เป็นไม้เลื้อย ก็จะขึ้นมาบางคนก็จะทำสูงหน่อยเพื่อจะได้เก็บสวยๆบางคนก็ทำแบบนี้แหละแล้วแต่งยอดตรงนี้เราก็ได้ได้จำนวนแล้วก็เก็บง่ายกว่าเออแต่ถ้าใครทำเป็นซุ้มสวยๆเหมือนหม่อนเหมือนอะไรเงี้ยก็ ก็ว่าไปอีกทีหนึ่งนะฮะ ทำกันศาสตร์ทำอะไรจริงๆปลูกง่ายปลูกในกระถางก็ได้องุ่นแล้วก็ติดตามถ้าสมมติมันออก เป็นพวงแล้วสามเดือนเขาบอก ต้นโตก่อนต้นโตสิบเดือนแล้วสามเดือนออกตัดปั๊บสามเดือนออกสามเดือนออกอย่างนั้นเลย ต้นหนึ่งอยู่ได้สิบถึงยี่สิบปีก็มี เออ แล้วเดี๋ยวถ้าได้กินรอบแรกแล้วเดี๋ยวเราจะเอา ไซมัสคัส โลละสองหมื่นมาปลูก รวยหรือเปล่า ไปแล้วบ๊ายบาย